คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรักสุดฤทธิ์ซึ่งถือเป็นการเจอกันครั้งแรกของพันช์และเจมส์จิและเนื่องจากพันช์นั้นเป็นนางเอกที่มีรูปร่างบอบบางในยามอยู่ในกองถ่ายจิจึงมักจะหยอกล้อพันช์ด้วยความนุ่มนวล
ปล่อยเขาไปเจมจริง ไว้ได้ นิดเดียว
เฮ้ยอย่างนี้เอาอย่างนี้ไม่เอาเดี๋ยวพลาด
จับอุ้มจะโยนลงสระเนี่ยนะ นุ่มนวลมากเลยทีเดียวค่ะจิ คุณผู้ชมคะมีเสียงเรียกร้องจากติ่งของจิและพันช์มาอย่างมากมายอยากจะรู้การใช้เวลาว่างในกองถ่ายของพันช์และจิ ในวันนี้เจ๊จึงขอนำภาพกิจกรรมยามว่างของทั้งคู่มานำเสนอ
เออมันอิมแพกตรงนี้ เออ ได้ ต้องมีของ เออเบอร์โทร ต้องมีของ ไม่มีกล้องแต่จัดเต็มแล้วเนี่ย หนี เดี๋ยววันนี้มันเต้นได้เดี๋ยวมันได้ละ ต้องเขาเย่แล้วเขาเย่แล้ว
เพลิดเพลินมาก โดยเฉพาะพระเอก ออกนอกหน้าสุดๆเอาละค่ะจิ ถ้าใจรักขนาดนั้น เจ๊จัดให้ มิวสิก
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา